แก้ว มึงไม่คิดจะขอโทษกูเลยหรือไงวะ
ทีมึงล่ะทำอะไรไม่คิดจะบอกสักคำหรือไง
ทำไมต้องบอก
แล้วทำไมกูต้องขอโทษมึงด้วยวะ
เรื่องเสือกมันน่ามา ทำไมไว้แก้ว คราวที่แล้ว มึงก็คิดว่ากูรอบได้เสียงอีพกา แถมยังอยากได้สมบัติของมึงจึงมาจีบนางหวานน้องสาวมึง แต่พอมึงรู้ความจริง กูกลัวกลัวไอ้ลอยเนี่ยจะรวยเกินหน้าเกินตามึง ทำไมวะ คนอย่างกูมันไม่สามารถลืมตาอ้าปากพอได้บ้างไง โทษทีนะ ไม่ว่ากูจะทำอะไรไปกูผิดไปทั้งหมดเพราะกูมันจนนี่
เลิกภาพเลยอย่างไอ้ลอยฮะมึงเลิกภาพหรือยัง ใจกูเป็นเยี่ยงไรมึงก็รู้สิ้นใจกูเป็นเยี่ยงไรมึงก็รู้หมดถ้ามึงนักเลงกูก็นักเลงมึงจะเอาไงก็ว่ามา
ถ้าความรักเป็นดังวาจาที่ใครกล่าวมาว่ามันแปลกไป